อ่าเรียบร้อยยัง เรียบร้อยแล้วก็จะ เออเอาเวลานิดหนึ่ง <coughs> ปกติ ช่วงระยะที่ เข้าพรรษามานี้ ก็จวนเวลาเข้ามาทุกทีแล้ว ที่เราได้ตั้งจิตอธิษฐานในการปฏิบัติช่วงระยะเข้าพรรษา สามเดือน บางคนบางท่านก็ปฏิบัติตัวได้ดี ตามที่แรงอธิษฐาน บางคนบางท่านก็ไม่เท่าที่ควร แต่ไม่เป็นไรนะดูเหตุการณ์ตัวเองว่าช่วงระยะเข้าพรรษาสามเดือนเราตั้งจิตเอาไว้เพื่อปฏิบัติบูชาองค์ พุทธเจ้าท่าน ในฐานะที่เราเป็นลูกพุทธบริษัทลูกหลาน ได้สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ วัดวาอารามมีอยู่ทั่วประเทศ ที่ได้เหตุเป็นเหตุให้เกิดสร้างขึ้นมาก็เพราะว่าอาศัยคำสอนหรือมีความศรัทธาเลื่อมใสมีความเชื่อมั่นในคำสอนของพระองค์ท่าน และพวกเราทั้งหลายก็ได้ทำกันในปฏิบัติ สิ่งที่เราปฏิบัติบูชานี่มันเป็นหลักการที่ดีพระองค์จึงสรรเสริญ อมิตรบูชาด้วยมากมายพระองค์ก็ยังไม่สรรเสริญเท่าไหร่ สรรเสริญด้วยการปฏิบัติปฏิบัตินี้ไม่ใช่ว่าเราทำเป็น อะไรก็แล้วแต่คือทุกคนปฏิบัติในตัวเองอยู่ตรงไหนก็เหมือนกัน คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีที่มืดไม่มีที่สว่าง ไม่มีที่มากคนน้อยคน นะคือสามารถปฏิบัติได้ทุกที่อยู่คนเดียวก็ทำได้หลายคนก็ทำได้ คือทำชั่วที่ไหนก็รู้ทำดีที่ไหนก็รู้ คือหมายความว่าปฏิบัติแล้วมีสัจจะในตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นในในหลักธรรม นะ ที่ธรรมบทหนึ่งบอกว่าธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติไม่ให้ตกไปทางที่ชั่วเนี่ยมันเป็นหลักธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ แต่ถ้าเรานำมาใช้ประโยชน์กับตัวเองนะฮะ คือเราเชื่อมั่นว่าหลักธรรมะคือหลักธรรมะไม่เป็นอย่างอื่น แต่เราจะไปปฏิบัติช่วงระยะที่เข้าพรรษาสามเดือนนี้เรามาปฏิบัติกันตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งยศงดเว้นจากการกระทำสิ่งใดก็ขอให้ตั้งใจทำจริงๆอาตมาเชื่อมั่นว่าหลักธรรมะนั้นช่วยคนได้หรือช่วยประโยชน์กับตัวเองได้ สังเกตดูคนที่มีอายุมากขึ้นแล้วส่วนมากจะหันมาทางธรรมะ เพราะเพลิดเพลินตามกระแสของโลกมันไม่ได้ แล้วโลกก็มีคำว่าจะสิ้นสูญก็ไปเรื่อยทีนี้เราก็มาหยุดว่าเออพอสมควรกับการเวลาแล้วสังขารร่างกายก็ไม่อำนวย ทีนี้ก็มามุ่งมั่นในเรื่องจิตใจ จะปฏิบัติแบบไหนละแบบไหนเลิกแบบไหนทำอย่างไร อย่างที่คุณโยมทั้งหลายเนี่ยสังเกตดูไหม ตั้งแต่เราเกิดมาด่ากันกี่ครั้งด่าลูกด่าหลานนี่ก็ดีหรือด่าสามีด่าภรรยาก็ดีกี่ครั้งกี่หน เราเคยเบื่อบ้างไหม ก็ไม่มีใครเบื่อหรอก อันนั้นเพราะอะไรเพราะเพราะรู้จักว่ากาลเทศะพอสมควรแล้วก็หยุดสิ่งเหล่านั้น ไม่มีอะไรดีขึ้นมาไม่มีอะไรเลวลงไปหรอกก็เท่านั้นแหละ ให้เรียกว่าให้เราปฏิบัติตั้งสัจจะเอาไว้สามเดือนนี้วาจีทุจริตก็ดีหรือมโนอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะต้องปฏิบัติฝึก ให้มีความเข้มแข็งในด้านของการกระทำเช่น เรื่องของศีลเรื่องของอันนี้เราก็คุยกันอยู่ซ้ำๆซากๆเรื่องของเขาเข้าใจอยู่ว่าเรื่องของการปฏิบัติเป็นเรื่องที่จำเป็นในชีวิตประจำวันของเราเอง บางทีบางครั้งก็โมโหเราก็ต้องปฏิบัติตัวเองอย่าให้โมโหลักษณะของการแบบนี้ ถ้าแต่ละวันแต่ละวันมันก็มีความวุ่นวายกับลูกหลานนั่นแหละสังเกตดูไหม มันจะมีความวุ่นวายอยู่ในครอบครัวไม่มีใครหรอกทะเลาะกันอยู่ในครอบครัวนั่นแหละ เล็กนี่น้อยก็บางทีเรื่องเล็กๆนี่น้อยก็เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องไม่ใช่เรื่องให้เป็นเรื่องขึ้นมาเพราะเราไม่มีหลัก ถ้าเรามีหลักธรรมะเรามีหลักประจำใจในการปฏิบัติทุกวันทุกวันเนี่ยเออ นึกถึงสิ่งที่มันดีบ้างคนเราอยู่ด้วยกันไม่ใช่ว่าจะมีความเลวหมดมีความดีหมดก็ต้องมีความดีและความเลวธรรมดาของคนทั่วๆไป เพราะนั้นจะว่ามาปฏิบัติเมื่ออายุมากขึ้นแล้วจะจะปล่อยวางโดยอัตโนมัติ เพราะว่าการเพลิดเพลินการอยากได้อยากดีอยากร่ำอยากรวยหรืออยากสนุกเพลิดเพลินร่าเริงนะคงจะถอยลงถอยลงถอยลงมุ่งมั่นแต่หาสถานที่สงบ ฉะนั้นแหละเมื่ออายุมากขึ้นแล้วจึงมุ่งไปหาที่เรียกว่าธรรมะ พระองค์ว่านี่คือเป็นทาง นะที่จะให้ความสงบสุขของมนุษย์ทั้งหลาย ถ้าเราไม่มีธรรมะ แล้วอยู่อยู่อย่างมีอธรรมหรือว่ามีแต่ความร่ำรวยทางโลกธรรม จะหาความสงบไม่ได้เท่าที่ควร ครูบาอาจารย์จึงเน้นว่า หลีกเล้นในการปฏิบัติอยู่ตรงไหนก็เหมือนกันปฏิบัติได้ในมุมบ้านเรานะ เออมันวุ่นวายกับลูกก็เข้าไปหาที่พักหรือที่ไหนก็ได้ วุ่นวายกับการงานก็หาไปที่หลบทำจิตให้มันสบาย มานั่งย้อนดูในอดีตที่ผ่านมาและปัจจุบันนี้และอนาคตจะไปข้างหน้า แล้วจะเอาอะไร เราก็ถามไปได้เลยถามตัวเองนั่นแหละอย่าไปถามคนอื่น สิ่งที่เราเล่นอยู่นี่ทุกวันนี้เราได้ไหมไม่มีหรอก ไม่มีอะไรได้เลยไปเล่นกันไปชั่วขณะหนึ่งแต่นั้นในชั่วขณะอายุท่านว่าเกิดมาสร้างบารมีเกิดมาสร้างบุญคุณงามความดีระหว่างกันและกัน พระพุทธเจ้าจึงให้เราเสียสละทำประโยชน์พระองค์ก็ทำประโยชน์มาให้เห็นแล้ว เป็นกษัตริย์ ก็ทำประโยชน์ได้อยู่แต่มันได้ในแต่เพราะประเทศ หรือได้ในส่วนน้อยแต่เป็นพระพุทธเจ้าล่ะมันได้ทั่วโลก ชั่วอายุของกษัตริย์นี่อายุเดียวก็จบแล้ว แต่อายุของพุทธเจ้านี่หลายอายุแล้ว สองพัน กว่าปีแล้วยังไม่จบเลย ยังมีคุณงามความดีที่จะมาเล่าสืบกันมาอีกและจะมีการปฏิบัติได้ผลกันอีก สำหรับผู้ที่มีความเข้าใจจริงๆในหลักคำสอนและปฏิบัติตามก็ได้ผลจริงๆในผลในปัจจุบันนี้แหละ สามารถจะปล่อยจะวางจะลดจะละจะเลิกในสิ่งต่างๆได้หมดโดยที่ไม่ต้องทุกข์โดยที่ไม่ต้องเดือดร้อน ถึงลูกอยู่นั่นหลานก็อยู่นั่นก็ช่างแล้วอยู่บ้านนั้นแหละแต่ก็ดูได้ดูด้วยแบบมีปัญญาเห็นลูกเห็นหลานแล้วก็เท่า นะ นั่นแหละคือเรื่องของธรรมะที่พระพุทธเจ้าจึงให้พวกเราปฏิบัติเออเราตั้งสัจจะเอาไปต่อไปเนี้ย สามเดือนที่เขาปฏิบัติเราจะปฏิบัติตัวให้ดีเป็นตัวอย่างของลูกหลานในครอบครัวเช่นคุณพ่อคุณแม่ จะไม่ดื่มไม่เล่นไม่ด่าไม่ว่าให้ลูกได้ยิน บางตระกูลนะบางครอบครัวนะเขาไม่เคยทะเลาะกันให้ลูกเห็นนะ ถึงจะมีโกรธเคืองอะไรก็แล้วแต่เขาไม่ทะเลาะกันเขาไม่ด่ากันเขาไม่แสดงกิริยาให้ลูกรู้ว่าพ่อแม่ทะเลาะกัน เวลาลูกหนีเคยว่ากันด้วยหลักการด้วยเหตุผลนะบางครอบครัวนะบางครอบครัวเนี่ยทะเลาะกันทั้งวันตื่นขึ้นมาทะเลาะกันแล้ว บางทีลูกเข้าข้างพ่อบางทีเขาลูกเข้าข้างแม่นะก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครหมดจริงๆแล้วไม่ใช่ โดยความเป็นพ่อแม่เราต้องหนักแน่นต้องเข้มแข็งลูกทุกคนเป็นลูกของเราถ้าเราจะป้ายไปหาคนไหนก็ได้ นะเพราะสิ่งต่างๆมันอยู่ที่มือเราเราจะ ตีใครตบใครหรือจะเอาไปทาใครถูใครก็ได้หมด จริงๆแล้วไม่ใช่เราจึงพยายามว่าคุณพ่อคุณแม่จึงเป็นหลัก จึงมีสัจจะธรรมในการปฏิบัติประจำนะช่วงระยะสามเดือนที่เราปฏิบัติมานี้ตั้งจิตเอาไว้ ว่าจะไม่ทำสิ่งที่มันเป็นข้าศึกแก่ความจริงใจหรือว่าแก่หลักธรรมะ เราก็ปฏิบัติกันมาช่วงระยะสามเดือน นี่ก็ใกล้เข้ามาแล้ว บางคนตั้งจิตจริงๆอาตมาเห็นแล้วหลายคนนะในโดยเฉพาะหมู่คณะของเราเนี่ยในการปฏิบัติกันตั้งจิตปฏิบัติ ให้เป็นไปเพื่อทำเพื่อวินัยเป็นไปเพื่อบุญกุศลจริงๆเราไม่ทำเพื่อสนุกหรือทำเพื่อเอาหน้าเอาหนวดอะไรหรอกเราทำเพื่อบุญกุศล ให้เกิดประโยชน์กับจิตใจของเราโดยเฉพาะเพราะเราเกิดมาเพียงคนเดียวแล้วก็ตายเพียงคนเดียวที่เรามาอาศัยกันอยู่เธออาศัยฉันฉันอาศัยเธอในชั่วขณะเดียวนะ และเราก็ตายจากกัน นะเรากับผลสุดท้ายก็ต้องไปของใครของมันเหมือนกับเราทานเราอิ่มของใครของมัน ที่ว่าบุญกุศลที่เราบำเพ็ญมาแล้วเนี่ยมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้นำไปสู่ความสุขทั้งปัจจุบันและอนาคตชาติ แต่ก็ด้วยความประมาทของมนุษย์นี่แหละสร้างความวุ่นวายสร้างความเสียหายสร้างความเดือดร้อนอืม ในสังคมต่างๆไม่มีไปไม่มีมากมายแล้วสังเกตดูในหมู่บ้านหนึ่งจะมีโจรคนหนึ่งหรือสองคนแต่ทำให้เดือดร้อนทั้งหมู่บ้าน อ่า ในกลุ่มหนึ่งในคณะหนึ่งในบ้านหนึ่งก็เหมือนก็จะมีคนอันในครอบครัวหนึ่งอาจจะมีคนที่ไม่ดีสักคนหนึ่งหรือลูกไม่ดีแล้วทำให้เดือดร้อนหมดทั้งบ้านเลย สังเกตไหมลูกปัจจุบันนี้ลูกไม่ดีลูกติดยาลูกเล่นการพนัน พ่อแม่ต้องเสียหมดทั้งครอบครัวเพราะไม่ดีเพียงคนเดียวเดือดร้อนทั้งหมด หรือครอบครัวไม่พ่อไม่ดีคนเดียวลูกแม่ลูกเดือดร้อนได้หมดเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกัน มันก็เหตุปักใต้เราในปัจจุบันธรรมเนี่ย ไม่กี่คนหรอกที่มันปั่นป่วนวุ่นวายอยู่ทั้งที่เขาอยู่กันสงบก็เดือดร้อนกันไปหมดระแวงกันไปหมดวุ่นวายกันไปหมด นี่ก็คือความไม่มีความจริงใจในหลักของการปฏิบัติก็เหมือนกันท่านทั้งหลาย ลองดีๆนะว่า สัจธรรมนี่เป็นของจริง ไม่ใช่เรามาพูดกันนี่พูดกันนี่เป็นอกิริยาเฉยๆจริงตัวจริงๆแล้วคือตัวธรรมะที่มันเกิดขึ้นที่ใจ คนที่มาปั่นป่วนวุ่นวายสร้างความเสียหายก็มีกันทุกที่ฉะนั้นพยายามว่าเราจะปฏิบัติ เพื่อบูชาเราไม่ปฏิบัติเพื่ออะไรปฏิบัติเพื่อตัวเองนี่แหละให้กาย ที่มันมีโทษทางกายเรามีอะไรบ้างเราก็พอจะรู้กันอยู่มีโทษทางวาจามีอะไรบ้าง มีโทษทางจิตใจก็เหมือนกันมีอะไรบ้าง แต่เราเน้นในการปฏิบัติทุกวันทุกวันแม้ความคิดมันจะนึกไปทางสิ่งที่ไม่ดีเราก็ยังกำจัดของตัวเอง จะว่าทางกายเลย นึกแต่สิ่งที่ไม่ดีคิดแต่สิ่งที่ไม่ดีทำสิ่งไม่ดีเราก็กำจัดกำจัดเวลานั้นแหละเวลามันคิดนั่นแหละแล้วก็หยุด ถ้ามันอยากด่าอยากว่าอยากขโมยอยากทำสิ่งที่ไม่ดีกับพ่อแม่หรือพี่น้องหรือสังคมหรือต่างๆเราก็ไม่ทำถ้าคิดจะทำในคิดท้อแท้ในการกระทำในการปฏิบัติของตัวเองก็ปฏิบัติถึงเวลาก็ปฏิบัติ เช่นสวดมนต์ไหว้พระหรือภาวนาทำบุญทำทานของเรานี่ไม่ให้เสียหายตรงไหน มีแต่ความเอื้อเฟื้อนึกถึงคนที่มีศีลมีธรรมลองสิ อาตมาอยู่อุ่นใจกับญาติโยมที่หลายคนนั่งใกล้ก็สบายเพราะอะไรเชื่อมั่นในหลักธรรมะ นะว่าเราจะนั่งใกล้ก็ดีอยู่ใกล้อยู่ชิดก็ดีอยู่ห่างไกลก็เลยไม่มีความอบอุ่นเพราะมีคุณธรรมตรงนี้มันสามารถจะปกปักรักษาคุ้มครองยิ่งกว่ากำแพงหลายชั้นอีก ดังนั้นความความที่มีศีลธรรมจึงนำมาเพื่อความสงบสุขคนทั้งชาติคนทั้งโลก แต่คนที่มีศีลธรรมต่างหากอย่างกำแพงกี่ชั้นมันก็พังเข้ามาได้ นะฉะนั้นจริงๆเป็นสิ่งที่เราต้องมาศึกษาข้อมูลพระเจ้าสอนให้พวกเราบำเพ็ญอะไรกัน นะ ลูกหลานนี่เดินมาตามหลังพวกเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำสิ่งที่ไม่ดีแล้วลูกหลานทำยังไงต่อไปพ่อแม่เดือดร้อนตามมาทีหลัง พยายามว่าช่วงระยะที่สามเดือนที่เราตั้งจิตอธิษฐานบำเพ็ญตัวเองให้เป็นประโยชน์เกื้อกูลกับพุทธศาสนาเนี่ย เราต้องให้กำลังใจนะกับพวกเราซึ่งกันและกันผู้ปฏิบัติ ขอให้ทุกคนปฏิบัติตั้งใจปฏิบัติจริงๆเถอะอาตมาเคยพูดเสมอว่าพระ ในครั้งพุทธกาลเขาอยู่กันนะที่อาตมาเคยไปประเทศ ที่พุทธเจ้าอยู่หรืออินเดียเนี่ย ที่เขาอยู่ก็เหมือนกับบ้านเราในห้องแถวทารานี่แหละเขาอยู่ลักษณะอย่างนี้ก็ไม่มีอะไรก็อยู่ต่างคนก็ต่างอยู่ ก็ไม่มีใครเดือดร้อนอะไรต่างคนต่างทำมาหากินด้วยติดด้วยปัญญาของตัวเองนี่ก็เหมือนกันต่างคนต่างปฏิบัติโอ้ มันสบายจริงๆอ่ะอยู่เป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นพันก็แล้วแต่ ก็อยู่เหมือนกับอยู่คนเดียว เราอยู่ยังไงเราก็อยู่เราก็ปฏิบัติของเราไป อย่าทำให้ใครเดือดร้อน นะ เราพยายามเน้นในตัวนี้คือปฏิบัติแล้วให้เป็นประโยชน์ใครจะมาศึกษาหาข้อมูลอะไรก็ปฏิบัติปฏิบัติเป็นยังไง ก็มีอะไรปฏิบัติอย่างปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันเราก็อยู่ของเราให้อยู่นิ่งๆด้วยการดูแลสภาวะความเป็นจริงของธาตุขันธ์อายตนะหรือดูสิ่งแวดล้อมต่างๆของโลก แต่นี่ไปเจอประเทศมายาสากลโลกมันมากมายเหลือเกินเราพยายามมาตั้งใจกันทุกคนปฏิบัติเพื่อบูชา สิ่งโลกจะเป็นยังไงก็เรื่องของโลกมันจะฆ่ากันแกงกันเราเกิดมาเราก็เห็นอยู่อย่างเงี้ยเราตายไปก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยเราจะพยายามหลบหลีกเอา เอาธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งนะมุ่งมั่นเพื่อทำประโยชน์จริงๆว่าเกิดขึ้นมาก็ทำประโยชน์อย่างน้อยก็ทำประโยชน์ให้ตัวเองให้มีศีลให้มีธรรม ให้มีความจริงกับตัวเองซื่อสัตย์ในการปฏิบัติ อย่าไปหลงกระแสของสังคมเพราะสังคมมีกระแสที่ปั่นป่วนวุ่นวาย คนที่อ่านหนังสือพิมพ์จะเรียกว่ากระแสของสังคมคนไหนไม่ดีก็ ว่าไปเถอะ บางทีดีก็ว่าไม่ดีไม่ดีก็ว่าดีอะไรต่างๆมันวุ่นวายกันหมดนั่นคือสังคมของโลกแต่เราเอาความจริงในการกระทำของตัวเอง ตัวนี้เป็นเป็นหลักที่พุทธเจ้าตรัสไว้สัจธรรมที่เราปฏิบัติอธิษฐานจิตเอาไว้ช่วงระยะสามเดือน เช่นเลิกดื่มเลิกเที่ยวเลิกเล่นเลิกด่าเลิกว่าเลิกส่อเสียดเลิกอิจฉาพยาบาทเราก็เลิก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  แม้กระทั่งคิดนึกก็ไม่ต้องคิดไม่ต้องนึกนี่สร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีให้ทานมัยเป็นต้น ที่เราให้ทานกันนี่คือทานภายนอกทานภายนอกคือมองบอกถึงทานภายในทานภายในก็ให้ทานด้วยให้อภัยทานต่างๆไม่โกรธไม่อาฆาตไม่พยาบาทไม่จองล้างจองผลาญกับใครมุ่งมั่นให้เป็นไปเพื่อความสงบสุขทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตใจ พระเจ้าจึงสอนให้เราบำเพ็ญประโยชน์เกื้อกูลในการปฏิบัติทุกสถานที่ ฉะนั้นวันนี้ช่วงระยะที่เข้าพรรษาสามเดือนนี้ก็จวนเข้ามาทุกขณะแล้ว อาตมาจึงว่าเข้าพรรษาออกพรรษาให้ปฏิบัติทุกสถานที่ตรงไหนก็ดี เห็นสิ่งไม่ดีเราก็ต้องแก้ไขปรับปรุงหรือทำสิ่งไม่ดีก็ต้องแก้ไขปรับปรุง นักปราชญ์บัณฑิตท่านจึงยกย่องสรรเสริญเราเห็นครั้งพุทธกาลไหมประวัติท่านโหดร้ายขนาดไหนองคุลิมานั่นน่ะคือโหดร้ายแต่ก็การปรับปรุงของท่านก็กลายเป็นพระอรหันต์ นั่นแหละคือสิ่งที่เราปรับปรุงตัวนั้นแหละโยม เบื้องก็เรื่องต้นของชีวิตไม่ได้ ท่ามกลางของชีวิตก็ไม่ได้อีกก็ขอบั้นปลายของชีวิต ด้วยการปฏิบัติจิตตัวเองให้เป็นไปด้วยความสะอาดกายสะอาดวาจาสะอาดจิตใจเป็นไปเพื่อความหมดจดจากเครื่องวุ่นวายทั้งหลายทั้งปวงมันก็จะเป็นกุศลส่งให้เราอยู่อย่างมีความสุขดังนั้นปัจจุบันธรรมนี้จึงเป็นสิ่ง ที่พวกเราทั้งหลายควรศึกษาให้ดีว่าปัจจุบันธรรมนี้พระเจ้าจึงสอนว่าปัจจุปนาธรรมมาปัจจุบันธรรมนี้ให้ปฏิบัติให้เป็นธรรมกับตัวเอง แล้วความเป็นธรรมกับตัวเองมีที่ใดที่นั้นจะมีความสงบสุขณที่นั้น ต่อไปก็ตั้งใจรับพรกันทุกคน